สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสเก็ตฟุตบอลนะครับในช่วงดึกๆแบบนี้นะครับโหเอาใจแฟนหงแดงหน่อยนะครับเพิ่งชนะเมื่อกี้เองไปหมาดๆเลยนะครับชนะผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดนะครับผม ฟาบินโญ่ผม happy ครับหงคว้าชัยเป็นเรื่องที่ดีครับต่อความมั่นใจนะครับผม ฟาบินโญ่ผมพอใจกับชัยชนะที่ลิเวอร์พูลครับมีเหนือต่อเบรนท์ฟอร์ดครับ3-0ครับโดยบอกว่า3แต้มนี้ครับเป็นเรื่องสำคัญต่อการเพิ่มความมั่นใจให้กับทีมอย่างมากนะครับ ก่อนหน้าจะลงสนามเกมนี้ครับลิเวอร์พูลหาชัยชนะไม่เจอมา3เกมติดครับในลีกและพวกเขายังคงขาดนักเตะสำคัญแบบโมเมดซาร่านะครับผมรวมไปถึงซาดิโอมาเน่ด้วยนะครับที่ไปรับใช้ทีมชาตินะ การขาดทั้ง2คนเนี่ยถือมองว่าเป็นปัญหาของหงแดงครับในเกมที่เสมอไร้สกอร์กับอาร์เซนอลที่เหลือ10คนเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามผมลิเวอร์พูลครับกลับมาหาชัยชนะได้อย่างยอดเยี่ยมครับโดยที่ฟาบินโญ่ครับอเล็กออกเลตแชมเบอร์เรนนะผมและทาคุมิมินามิโนะครับช่วยกันยิงคนละ1ประตูและกองกลางชาวบราซิลครับมองว่า3แต้มครับเกมนี้ครับช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับทีมมาก โดยรวมแล้วนะเป็นเกมที่ดีมากๆนะผมเราต้องการ3แต้มในนัดนี้ครับและเป็นฟอร์มการเล่นที่ดีด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีครับที่คว้าชัยได้ต่อหน้าแฟนบอลของเราครับและจะเป็นเรื่องที่ดีต่อความมั่นใจของเราเองนะครับฟาบินโญ่ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมนะฮะ เป็นเรื่องสำคัญครับเสมอกับการยิงประตูนำก่อนครับและในครึ่งแรกนั้นดังนั้นเนี่ยประตูของผมก่อนที่จะหมดครึ่งแรกนั้นมันเป็นประตูที่สำคัญสำหรับทีมเลยนะครับเรายิง2ลูกครับแล้วหลังจากนั้นนะฮะเราก็เล่นด้วยความมั่นใจขึ้นเยอะนะฮะ การยิงประตูได้ในแอนฟิลด์ครับเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมเสมอละเวลาที่ผมช่วยทีมทำเกมบุกไปในสนามนั้นก็ได้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับผมมาตลอดเช่นกัน ทีมครองบอลกันได้ดีมากนะผมสามประสานแดนหน้านะเล่นได้ดีมากครับเราสร้างโอกาสจบสกอร์ได้มากมายเป็นโอกาสสำหรับทุกคนที่จะก้าวขึ้นมาแสดงคุณภาพให้เห็นเราทำแบบนั้นได้ในวันนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นคำพูดของ ฟาบินโญ่นะครับที่มีต่อทีมลิเวอร์พูลของเรานะโอ้โหถือเป็นอะไรที่สุดจัดประหลัดบอกนะครับถ้าประหลัดลาออกบอกเลยว่าสุดจัดจริงๆนะครับสำหรับโอ้โหฟาบินโญ่ในวันนี้และทีมลิเวอร์พูลหงแดงครับผมโปรดติดตามเส้นทางของหงแดงกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงดึกแบบนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง F Official ต่อไปครับขอบคุณครับ